สวัสดีครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ จะมาอธิบายว่าเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนแบตนะครับ ก็มาดูแบต2รุ่นนี้ อันนี้เป็นแบตรถเก๋งของ Amaron นะครับ จะเป็นรุ่น Amaron Go 46B 24 อันนี้คู่ L นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย จะเป็น Amaron Go เหมือนกันนะครับสำหรับรถกระบะ จะเป็นรุ่น Amaron Go 95D 31 อันนี้คู่ L เหมือนกันนะครับ มาดูว่าเราควรเปลี่ยนแบตเมื่อไหร่ก่อนอื่น เราก็มาดูวิธีการวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ดีและราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ถูกสุด ก็เดี๋ยวลองมาวัดค่าตัว รุ่นนี้ดูก่อน ตัวนี้จะใช้กับรถเก๋งเครื่องยนต์ตั้งแต่ 1,200 cc ถึง 1,800 cc นะครับ ผมจะลองวัดค่าดูนะครับ แดงคีบเท่าขั้วบวกแล้วก็ดำขั้วลบนะครับ รุ่นนี้เนี่ยแจ้งค่า CCA จากโรงงานมา 350 นะครับ แต่เราต้องวัดค่าจริงว่า ในแบตลูกนี้ค่า CCA จริงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนอื่นก็คือเปิดเครื่อง อันนี้ค่าที่ขึ้นมา 500 เราต้องตั้งเป็น 350 นะครับ พอตั้งค่าแล้วก็กดโอเค เพื่อ test นะครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะอ่านโวลต์ได้ 12.65 โวลต์ ความต้านทานอยู่ที่ 6.78 มิลลิโอห์มนะครับ กดไปดูค่า CCA CCA แจ้งมาจะเห็นว่าต่ำมากๆนะครับ แต่ CCA วัดจริงเนี่ย 491 CCA เพราะฉะนั้น เรายึด CCA วัดจริงนะครับ ตัวนี้ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก่อนใช้แบตรุ่นนี้เนี่ยวัดค่าจริงนะครับ แล้วก็จดค่าไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจดค่าไว้ CCA ก็คือ 491 นะครับ ประมาณนะครับ 491 CCA นะครับ ตัวนี้ผมจดไว้ จดไว้เพื่ออะไรเดี๋ยวมาอธิบายต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดค่าของรถกระบะกันนะครับ อันนี้แดงคีบเท่าขั้วบวกนะครับ แล้วก็ดำขั้วลบนะครับรุ่นนี้แจ้งค่า CCA มา 580 นะครับ ก็ถือว่าแจ้งมาน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูค่า CCA จริงกันว่า ในรุ่น 95D31 เนี่ยจะวัดค่าได้เท่าไหร่ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องนะครับ ค่าก็จะขึ้นมา 500 ทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องตั้งไป อันนี้ตั้งไปเท่าโรงงานแจ้งนะครับ 580พอตั้งเสร็จเราก็กดโอเคเพื่อ test นะครับ ก็จะเห็นอ่านโวลต์ได้ 12.69 นะครับ โวลต์แล้วก็ความต้านทาน 4.69 มิลลิโอห์มกดไปดูค่า CCA กันCCA ที่แจ้งมา 580 CCA วัดจริงนี่ 717.8 CCA นะครับ ก็เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะจด ค่าไว้ด้วยปากกานะครับ717 CCA โอเค นี่ผมจดไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยวัดค่าจริงได้ 491 นะครับ ใส่ในรถเก๋ง ส่วนตัวนี้เนี่ยวัดค่าจริงได้ 717 CCA นะครับผมจะอธิบายต่อว่าเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ 491 ถ้าเกิด CCA เราใช้ไปเนี่ย เกิดแบตใช้ไป 2 ปี 3 ปี เราก็สามารถวัดค่า CCA ดู ถ้าเกิด CCA ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิด CCA ต่ำกว่า 250 เนี่ยก็ให้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยไดชาร์จและไดสตาร์ทจะทำงานหนักหนักนะครับ ถ้าเกิดแบต drop ลงมา CCA ตกเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเราควรเปลี่ยนนะครับ อันนี้เหมือนกันจะควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ 17 นะครับ ก็ถ้าเกิดต่ำกว่า 350 CCA เนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับในรถกระบะนะครับ วิธีการ ก็ทำแบบนี้คือวัดค่า แบตก่อนใส่รถนะครับว่า CCA จริงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ และระหว่างใช้ไปเนี่ยเราสามารถไปวัดที่ร้านแบตได้นะครับว่า CCA drop ลงตกลงมาเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็แนะนำเปลี่ยนนะครับ หรือเพื่อนๆจะซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดโวลต์ CCA นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ดีก็ซื้อติดติดบ้านไว้ได้นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ